จั่ว จ้าครับ ป่ายูคา โจโจครับโจโจ โจโจ สวยๆ ดอกใหญ่ๆครับ มากับลูกพี่ครับ แค่เห็ดครับ
นี่อะไรเนี่ย มันไม่เนี่ย
นี่
หลุดนี่
ครับ เฮ้ย จามแรงเขาจะได้ยิน มันไม่มาหรอก
<coughs> ไม่มีคนอยู่แล้วเขาอะเหลือเราสามคนเนี่ย
รถตะเบียงครับไม่มา
เ
ใช่ไหมครับ
รถตะเบียงก็กลับไปแล้ว
ไป
มีใครมีรถเราแล้ว
ไปตั้งแต่หนีจากเรามั้ง ครับ
เดี๋ยวเรา สามคนนี่นะ
ป่ายูคาที่เก่าแล้วครับ
หนองแดงเนี่ย
ครับ ว้า เจอแล้วครับ เห็ดโคลน อยู่รกๆนะครับ บ่มีไผเห็น ดอกสวยๆ นี่ ดอกสวยๆ ครับ โอเค ขุดแล้ว โอ้ มนเจอเห็ดแล้วครับ อยู่ในป่ารกเลย นอน โอ้โห ใกล้จะเสียแล้ว ดอกใหญ่ๆ นี่ จุกนะ ครับ ลงมือแค่ละ
ครับเขาภูกระวานครับ
เอาเลยไงลูกพี่ ครับมาขายเห็ดครับ ผงหวานนะครับเนี่ย โอ้โห จะดอกเท่ากระด้ง พี่เอาลูกหลักเลยไง เจ้าตื่นวะ
ตื่น
กินแล้ววะ
ยันกึ่นนะ
บูน
ลงเลยนะ เอา ไลฟ์สดเลย
ไม่มีเน็ต
เขามาตาย
ว้าวว้าว ก็ขึ้นไม่ลกบางทีเห็ดขึ้นก็
ลุกจัดไม่ขึ้นแล้วกูว่า
ครับ เขาปูครับ
โอ้โห
ภูกวาน
เราเจอแล้วครับลกซะเหลือเกิน มุนป่ากันครับ โอ้ นี่ เจอแล้วโอ้โห ดอกสวยๆโอ้ ชิหอยมุ่นมาเจอเห็ดพอดี มุ่นมาเจอเห็ดพอดีนะ ของบนเหยียบว่าไม่รู้เป็นสายวะ
จำเป็นต้องมุนหรือเปล่า
โอ้โห
ตรงนี้ถูกอ่ะ
มันเตียนกับเขาแล้วตรงเนี้ย
เหลือ
นะครับโอ้โห จ่าเลยครับ ไม่มาไม่แบ่งไม่กินน้ำไม่กินน้ำด้วย
โอ้ยแปลงเก่าผม เจอไว้ พี่กายเนี่ยนะ
ลูกหลักด้วย <laughs> นี่ครับโอ้โห ดอกให้สวยข้างบนนี่ ได้เวลาบรรเลงแล้วจ้ะ ที่หอยมุนมาเจอพอดี
เนี่ย
เงี้ยกับหลัง
ปั๊บเลย
ลูกพี่ใหญ่แล้วจับกัน ถางก็ไม่มีใครมาถูก
โอ้ที่วาย
ไอ้คนเจอก็มาไม่ถูก
จะว่าถ้าคนมาอะไรเงี้ย
โอ้
เหยียบป่ะ
โอ้ตายไม่ดูแล้วบอก
เอ้ยยังแม่
นั่นน่ะต้องตีนั่นน่ะ เข้าปะล่ะ ไอออสอยู่นี่เราแค่เห็ดไอ้ที่โมก่อนไอออสต่อ
โอ้ตายไปด้วยกันเถอะ
น่าเป็นแปลงเก่าเขาวะ ดูท่าแล้ว
มีส่วน
ก็บอกกับแปลงเก่าผมว่า
เก่าของท่านก็เก่าของท่าน เนี่ยมันอยู่ในดินอยู่เลยอ้าวไม่ใช่นี่ เตะมีดเด้อ เนี่ยหอยหอมอ่ะ
เตะมีจังมา
ก็ผมโยนไปเมื่อกี้เนี่ย
ใช่เลย
เอาฟรียังเนี่ย ลง กูเคลียร์พื้นที่ให้มึงฟรียัง
ฟรีแล้วนะไม่ได้ ใครเขี่ยหัวเห็ดหลุดไหม
ไหน ยังไม่เคลียร์
ฮะ
เจอ
เยอะเยอะ ลูกรักลูกรัก มันเป็นรางน้ำไงตรงเนี้ย
โอ้โห
ตรงนี้
มีร่องเลย
สัน
มีร่อง
ฮะ
อะไรนะ
ข้างที่เก่า บอกเห็ดมันขึ้นไม่สูงวะเฮ้ยพี่ยอด นะครับ นะลูก ลองหัวหน้าครับลองหัวหน้าชุด ขาดีดเรา ไม่นวดไว้เขา ไอ้ จ่าย่ามแดงอยู่ข้างล่าง กำลังขึ้นมา
จะดับ
เอาแค่นี้กันลูกพี่ มาแค่ข้างล่าง ลอยอะไรกินมัน
อย่างนี้หอย
เตะมีดเด้อ
ค่อยๆเลย
แปลงเก่าเขาได้ดูท่าเลย
น่าจะใช่
มันเป็นเบ้าอยู่นะ ไอ้เชียดมันก็หาไม่เจอโลกกันนะ
โว้ย
ไอ้เต้ยบอกอยู่ที่เก่าที่ขึ้นที่แรก เดินไป2 ชั่วโมงแล้วมั้ง
ยัง
ฮะได้ป่ะนะ
มันจะใหญ่ไปมั้ง
เอาปิดไฟดิยอด
มีที่ยัง
จัดการอยู่ครับ
ลองพี่
ลังสวยเนี่ย นายเตมีด
หลากไม้วะ
ดูดิจามลึกวะ
หลากไม้ไง ลึกก็ได้ที่ไม่มิดมีดเลยเนี่ย
เนี่ย
ไหน
แต่มันจะเล่นมือเจ้าของถ้าจับไม่ถูกวิธี
ปาดคอดินเลย
มันไม่ใช่กระเหลี่ยง <laughs> เราเหลา
เราคงอุทา
โอ้ยไม่ลึกเท่าไหร่หรอกมันเป็นยังไง
ติดรากไม้เลย
เต้ยไปไหนนะ
ข้างหลังนะ
สำรวจทางไง
บอกทิศทางเก่า
นี่ครับ
ที่เก่า
ดอก
ไม่ใช่ดิ
สวยๆโอ้
ถึงอ่ะชะงอ
นู่นน่ะนู่นบน
สุมงุมสุมงุมครับ
ปั้นดินออกก่อน
นั่นเหรอ
ทำแล้วทำแล้ว เตรียม
โอ้ขายาว
เลยเดี๋ยวกูปั้นเอง
บอกเป็นเก่าว่ะ
ดอกสวยอยู่
นู่น
เออ ดูเจ้าที่ขาวหรือเหลือง
ไม่ต้องเผื่อมันขึ้นนักมาไม่ถูกจำได้เลยตัวอีทึกใหญ่เนี่ย
โอ้โห
ทึกบ้าเลยนะ
ตรงขอน
เนี่ยข้างบน
ไอ้หนู
ไม่ใช่ซึก
ขอนข้ามขอนมาก็ถึงแล้วเนี่ย
ไอ้หนู
ขอนล้มอะ
ถ้าอยู่
จะมาถูกขอนหรือเปล่า ก็ไอ้เต้ยบอกอีขอนนะเมื่อที่หมาเมื่อปีกายมันไม่มีกอไผ่
มีกอไผ่หรือนะ
ไม่มีที่หมาอันนี้มีกอไผ่
กอไผ่อะไรอีกอะ
ไผ่ป่า
กูเพิ่งเห็นในหนูมันบอกว่า ขุดไปเถอะเราไม่ได้มาแล้วตุกแปลงเนี่ยเฮ้ยมึงขุด ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จำไม่ได้เลยนะไม่รู้จุดไหนไม่รู้จุดไหน
ตรงนี้ตรงไหนก็ไม่รู้ไง
ถึงบอกให้ลงล่าง ไปดูหัวไล่แล้วโอ้ยอย่าทำตะโกะถูตะโกะ
ขยายมันก่อน
อย่างนั้นมันก็แน่นนะดิ เออนั่นน่ะแซมแซมจำแล้วจำแล้ว งัดบัว บัว
สูตรตัวสนนะ
โอ้โหนั่นนี่นั่นก็ได้ขนาดนี้ได้แล้ว
ไม่ ผม เป็นลูกแง่เขาที่แรกน่ะ
เฮ้ย
มือแม่งก็เขี่ยอยู่นะจงเห็นหัวเห็ดหักหมด
ที่ผาย ลาวโอ้โอ้โอ้อย่างเงี้ย
โอ้ไม่ได้ แน่นนะ
ยังมันแน่นอยู่ลูกพี่ ให้ทะลุไป
เออแน่น
ถ้าลมเข้าก็ง่ายอยู่เลย นะลมเข้าแล้วพี่ยอด
ถึงแววเลยไง
นี่ลมเข้าครับ
เออให้มันตดอย่างเดียวเนี่ย
มือจิ้มให้ทะลุก่อนที่แรก
ปึ้ง
จิ้มอย่างเงี้ย ทะลุแล้วก็น่ะ ถอนนั่นง่ายจริงนะ อยู่มานานแล้วเป็นเขยเก่าแล้ว ไม่ใช่เขยใหม่
จะเอาใหม่ปะล่ะ
ให้ตาชนตาสนแค่เห็ดชิบหายเลยแต่หัวกับขาแยกต้องเอาไม้เสียบไปขาย
เขาไอ้นั่นเสียบต่อไง
เสียบต่อหัว
ไม้จิ้มฟันไง
นี่ คือ เจอเห็ด กระตุก
มันลากไม้นะเนี่ย
เออมันติดรากไม้คอยใจเย็น
ของเราทั้งคืนเนี่ยไม่มีใครมาแล้ว
เดี๋ยวเราก็ เราแคะทั้งคืนเนี่ย
ก็บอกว่าเจอก็เป๊กดิ
ไหน
จัดไป
เอาเมาหามันลงเขาเลย
<laughs> เฮ้ยไม่ถึงขนาดนั้นนะ
เช้าเด้อ
โอ้ย เมื่อคืนกูเกือบหมดขวดเลยนะเหลืออึกเดียวเองมั้ง บ้านอ่ะ
นี่เห็นตั้งอย่างนี้นี่แค่โอ้ยหักเสียของหมด
ก็ทิ่มไม่ถึง
ก็เดียวตี
เอาให้ถึงเจ้าให้ถึงเจ้า
เนี่ยลากอะไรเนี่ย
เราไม่ได้มาหาแล้ว เราจำไม่ได้
เฮ้ยไม่แน่แล้ว เผื่อสมุสมะหลงมา
เฮ้ยถ้าลงไปข้างล่าง จำได้ผม
เนี่ย
แต่ผมไม่อยู่ดิแค่
<laughs>
จะไปที่ผายไหนก็ไม่อยู่อ่ะ
มันไปนอกปีแล้ว
เที่ยวเมืองนอกแล้ว
แต่ยังไม่ได้ไป
แต่ยังไม่ไปเลยเฮ้ยหักแล้ว
มันไปหรือขับรถคีบก็ไม่รู้
ไม่หักไหนมันข้ามฝั่งเนี่ย
นะโนไม่ได้ไปสักทีได้ขับรถคีบก่อนอีกมั้ง ว่า
ปีใหม่แล้วแล้วมั้ง
ลมไม่เข้า ลงว่าน เออ ลมเข้าละ
เอาไว้ไง
เข้าละบัวเลย
เต็มกระดอก โอ้ลองเสียนเด้อนั่งเต็มที่นะไอ้อย่าหาว่าไม่บอกเด้อ
นั่งยองเขาไม่ได้อะ
ขาตึงเนี่ย
ขาตึง
นอนเลยดิ
ต้องเอาผ้าใบตัดเฉพาะ เอาตัวพลาสติกติดเป้มากันได้
โดดโดด เนี่ย
ขึ้นแล้วนะ เราแค่ดีทีมงานแล้ว ถ้าเจ้าวัดไม่ไหววะ ไม่ใช่เจ้าวัดเลยไก่ดิ้นไปตรงนู้นละ นี่หาย
มันมีเสียงของมันเลยแล้ว
เสียมเป็นไอ้รูปขลามตัด ไก่ดิ้นนั่นแหละพาไปทำ
โอ้โหเฮีย โอ้ยเปาะเลย
แค่เห็ดไม่มีฝีมือ โอ้
โอ้ยลึกไหมเนาะ
รู้
หัวจอบมาใส่ดำ ทีหลัง
โอ้โหเจอดำนี้เข้าไปรู้เรื่องเลยว่ะแค่ผิดกันเลย
อ้าวมันได้น้ำหนักเลยไง
อื้อหือรากไม้ไงวะ
จะ
ลึกๆนะ
ดับย่ำเนี่ย มีดทีนี้แค่พอดี
เห็นของผมไม่จอบไหมล่ะ
ดอกสุดท้ายแล้ว กดไปดิ อ้าว
ที่ฝ่ายยังบอกไม่เอามาเอาเลย
แปลงนี้ก็เป็นโลเลยครับ เผื่อเขาเอาเงินหนีออกนอกประเทศแล้วชิบหายใช้หนี้หัวบ้านเลย
แม่
ตายเราหาใหม่ครับเนี่ย มีข้างบนป่ะไม่ได้ดูแล้วผมมุ่นป่ามายังไม่ได้ดูแล้วนะ
หมุนมากระจะเลยใช่ไหม
เออ ไปครับ หาใหม่แล้ว ยังไม่เห็นนักดอกเลยครับ
อาจารย์ปีนี่มึง
นะ
นู่นน่ะข้างหน้าน่ะ
มีป่ะตรงนี้ นั่นครับ
มีไปมีมาเยี่ยแบนปีเลยไง
พวกกันเจอแล้วครับ อ้าวมัน
ขึ้นชายร่อง
โอ้ เรานึกว่า30-40 โล
โอ้โหแค่นี้ก็เจอพี่ทิศเลย
งงเอาหอยออกทีนะ
ดิโอ้
นะครับ
ดู
เอาไฟออกหัวดิครับ
สุดยอดครับ
ดูหน้าตาคนดีดครับ
ดีมาก
ใช่ไหม มาเรื่องอะ
เดี๋ยวงานเข้า
นะครับโอ้โห
นะขอยืมมีเน็บหน่อย
ดอกเท่าไอ้
นี่ครับ เพีย
ดำมีดอะ
เห็ดคูรูครับ
ติดครู
เก็บไปเลยครับ
ไอ้ถุงตะกี้นี่ ใส่ได้นะ หรือเปลี่ยนถุงใหม่กัน ไอ้ทิศ
แค่เมื่อกี้ดอกแต่ก็โอ้โหสะใจ
เนี่ยน่าจะได้โหลเนี่ย
ดูครับโอ้โห
เฉพาะก้านเดียวนี่ก็จิบหาย2 ขีดแต่มั้ง
คนพ่อคนไม่เห็ดครับ
เนี่ย
ดอกใหญ่
เจออีก้านนี้ก้านเนี่ยออดเนี่ย
ใหญ่ไม่พอยาวอีก ทั้งใหญ่ทั้งยาว
มันอยู่ชายร่องพอดีนี่
ลงน้ำ ไหนเราก็เชียร์
ไม่กี่ดอกผมเก็บเดนมาเนี่ย
นี่ก็เดน
นี่ดู
แล้วน้าไอ เห็นก็น้าไอก็เด่นเขา โอ้ยขึ้นตำลังไป
ใส่ถุงกันตะกี้เนี่ย
อันนี้พอรวมได้ ดอกสองดอก
เออดอก
รวม
ถุงที่ไอ้
ถอดเครื่องมือแล้วครับ เฮ้ยหงายท้อง
ถุงที่อาทิตย์
รอชมของใหญ่
รากไม้
ดอกเดียว
ไปรากไม้ได้ไหม
ดอกเดียวอิ่มครับตัดเลยไม่ต้องไปแค่หรอก แค่นั้นก็พอแล้ว
เราคนอุทัยใช่ไหม อย่าไปเอาแบบการ
อย่าไป
เอาเดี๋ยว
แคะเหมือนตะโก้ไม่เอาเลย
แกะเลี้ยงเลย
แค่เป็นก้อนเป็นก้อนยกขึ้นมาเห็นเจ้าโคโลอยู่
หาอย่างนั้นก็หมดแล้วปีนึง
เขาจับเบ้าเลยยังไงแม็กแค่
แคะล้อมเลยไง
แคะล้อมเหมือนเราแคะรากไผ่อะ มันติดรากไม้เงี้ยไว้ทิศ
กันเนี่ย
เออมึงปัดรากไม้แง่งออกดิ
แข็งบนลง แข็งบนไปดิ
ไม่ได้เรียกเครื่องมาด้วยเนาะ
นี่แข็งนะ
แคะรากไม้เงี้ย
แคะล้อม
จะหักเลย สวยจัดเลยนะดอกนะ
เนี่ย แค่นี้ลงไป มือโกยเอาดิ บู ดอกไงดีจัง
ว้ายเหี้ย
ไม่ลึกแล้วไง
ไม่ลึกเท่าไหร่ไง
กิ่วแล้วนะ
โอ้แต่ดอก
ออกใต้ดินนี่ก็มีนะ
เลี้ยงวนนะไปไอ้เอาตูดชนกัน
เอาหัวออกดิ
ทีมงานล่าเห็ดครับ เมียให้พรมาหมดแล้ว
มี
มันจะหมานครับเมียให้พร ดูเทียบกับหน้าคนเท่าหน้าคนแล้วครับ ปิดไฟดิคุณท่านนะ
โอ้ตาย มองไม่เห็นที่ดีเนี่ย
มันมองไม่ค่อย
เดี๋ยวส่องให้นะ
มันมอง มันจะท้อนกลับไง เป็นไงสอง โอ้เทศเปล่า
โอ้ ชิบหาย
เยอะ
มันเสียด
มันติดรากไม้มันเบียด
ครับ ดอกเดียวเจียวอิ่มครับ
เฮ้ยสองชั้นเนี่ย
ไอ้หนุ่มเอาหอยออกกินนะ
ฉีก
หอยชากยังไม่
ฮะ
โอกาสสุดท้ายของมันแล้วปล่อยมันกินก่อน
อะไรเต้ย
เจ้าของมัน
เดี๋ยวปาดเลย
แล้วปาดไปไง
ปาดขวาเลย
คำลองใช่ไหม
เดี๋ยวถ้าไปนู่นแล้วนู่นเนี่ย
เฮ้ยลองมันสุดแค่ตรงไหนเต้ยตรงเนี้ย
ตกไหม บางทีไปเจอยอดเตาถ่านนะพี่ออด
ฮะ
แบบเตาถ่านแบบแหลมลงหนองใหญ่มาเลย
เออ ลงไปนู่นเลยเหอะ
เหรอ
อย่างที่กระสนเนี่ยถามพี่นงอยู่นะ
บางทีมันไม่ได้ลาดยาวด้วยมันเป็นแหลมๆ
เหรอ
เราลงฝั่งนู้นก็ไปหนองใหญ่เลย
โอ้
ครับ
เดี๋ยว
ปะ
แปลงนี้แล้ว เอาเดี๋ยวแปลงหน้าเราเอาใหม่ครับ
โอ้ยมดอันนี้มันกิน
เคาะดิ
เราจะได้หาต่อครับ เดินมาได้ ครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ได้หลายโลแล้ว ระยะทาง
พอแล้วมึงก็เลิกกิน
ดูครับมืออาชีพครับนี่ลูกพี่ใหญ่ย่ามแดง จ่าดับ
จะดับไว้
จ่าดับย่ามแดง ไปครับ
เฮ้ยเป็นโหลเนี่ย
อืม
ไปใหม่ หาใหม่ครับเรา เดี๋ยวไป
เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
ไอ้นงเราต้องปาเป็นเรา
เราขาวเลย
ฮะ
เราก็ไป มาหาเห็ดนะครับสวัสดีครับ
ตัวไง เออ
ห้าหนุ่มห้ามุม
กูรู้แล้วหาเห็ดอ่ะ
วันนี้เจ้าที่เจ้าทางให้
นี่ครับดอกสวยๆนี่ ไข่อุปุอิปิ
บ้าเอ้ย
ไข่อะไรวะไข่ปูอีเปีย
เออ
ไม่จิ้มแล้วพี่ยอน
ฮะกูรอเลี้ยงให้มึงอยู่เนี่ย
ไอ้บานนี่ต้องเอาไว้ตั้งหากตัว เนี่ย ขุดไงเงี้ย
เออแยกเลย มันจะได้ไม่นั่น
มันจะขึ้นลูกกูไปหาข้างบนนะออดนี่
แถบเนี้ยขึ้นแผงมันเลย
โอ้โหนี่ขนาดนี้ก็
4-5 โลขึ้นอ่ะ
ถือว่า โอเคเลยเนี่ย
ที่เคยมันได้
แปลงนึง
เยอะกว่าเขาเจ้าวัดอีกเลย
ที่เคยมันได้4-5 โลนะ
เขาเจ้าวัดเจ้ามันเสียแล้วน่ายนะ
นี่ดินมันดี
แตก มันขุดกันเยอะจัด
ดินมันดีกว่า
เดี๋ยว
เขาเจ้าวัดอีกไง
นี่กับเขาเจ้าวัดเนี่ย
อันนี้อะไรเลยนะ
ป้ายไม่ใช่เขาเจ้าวัดนะ
ล่วงมาดิ เจอไอ้พนัน
ป้ายมันบ้านอะไรนะออดไม่คุ้นชื่อแล้ว ป้ายบนเขาเจ้าวัด ฝั่งไร่ตะหมูเขาอะไรนะเขาเรียก
เอาข้านะคืนชื่อ
ชื่อหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่เจ้าวัดไม่ใช่บ้านห้วยปู
ดู ของกูเยอะ
เมา
เขียนออดกำลังแค่อยู่ครับ
จ้ะ
ไม่ถ่ายโอ้ตาย
แปลงที่3ของเราครับ
ไปไอเลี้ยงเลย
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ใส่เบอร์
หายบวกหลอกเขาไปเอาเห็ดอีกไหม
ถ่ายทอดสดไหม ที่ว่าเขาแล้วเติมเลยไง
เขาหาบลงไม้
แต่กูว่ามันก็น่าจะใกล้ขึ้นเลยเนี่ยเพราะว่าทางน้ำพุมันมีขึ้นเร็วอ่ะ
ได้แล้ว เฮ้ยเราไปไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านกันหรอกที่หายไปบางทีเลิกเขาเลิกหากันแล้วมาทำอะไรรู้มัน
น้ำพุ ไปก็ไปก่อนเขายังไม่หากันเลย
เออ
ไปก็ไปเลยเจอ
ไปก็
ไป
แล้วโรยแบบ
ก่อนถ้าจัดอย่างเงี้ย
บางปีก็ไปเขาวายแล้ว
ประเภทจะเอาไปทางไหนดีวะไง
ไปปีนั้นไปเจอตรงซุ้มชมดาวก็
เหยียบ
ตั้งแต่นั้นก็ไม่ขึ้นอีกเลย
ยัน
นี่ได้นี่
อืม
มีฝั่ง
สมุสมะ ฮะ
ดีมีพี่บ้ามาซื้อเห็ดเน่าอีก
พี่ว่าเรียนเนา
โอ้แต่ปีนั้นขึ้นไปก็เจอเลยไงแค่ตรงหอ
พี่หาย
ไอ้นั่นแย่
แค่นี้
ยังดียังได้ตังค์กลับบ้านนะถ้าลำพังถ้าเห็ดนี่กูว่าจะไม่ได้กลับบ้านนะวะดิ
เละ
นี่
วันนั้นอะ
ผลงาน เหยียบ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 
นี่เราทำแบบ
เก็บผลงานครับ
นี้ดิเราจะไปเหยียบ
ไปครับเรา
เหยียบ
หาใหม่ต่อ
ไม่นั่น
นะครับ หาให้โคนให้โคน งัวเจอครับ จัดจะ นอน
เช้าลงเลยนะ
โอ้
เช้าลงเฟซเลย
ดอกสวยๆครับ
แต่นี่
โอ้ คุ้มค่าเดินนะครับ คุ้มค่าเหนื่อยน้อยนู่น อีก3ถุงกองนะ คุ้มคุ้มคุ้ม บิ๊กบิ๊ก นี่ โอ้โหเดือมมับ
แจ่มแจ่ม ใช้ได้ ไฟเราดีเฮีย
ไฟจะหมดแล้วครับเอาจนหมดเนี่ย
เดี๋ยวก็ถุงไปถุงอยู่ที่ ไอ้นั่นไงที่ร้องมือ
อยู่กับผมนะ